ร้อนแรงถึงขั้นไฟไหม้บ้าน เราทำบ้านใหม่ดีไหมพ่ออย่าว่าแต่บ้านใหม่เลยพ่อว่าย้ายจังหวัดใหม่เลยดีกว่า เลยย้ายจากโคราชไปอยู่ชัยภูมิโยมเริ่มจนตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา แม่อาตมาเป็นเบาหวานนะคุณโยมแม่อาตมาเป็นเบาหวาน ไม่รู้นึกยังไงไปเป็นเบาหวาน อาตมาเคยคุยกับแม่แบบซีเรียสจริงจังโยมแม่โยมแม่จะเป็นเบาหวานทำไมโยมแม่เป็นแม่อย่างเดียวก็ดีอยู่แล้ว ทำไมชอบทำตัวเหมือนนักการเมืองนั่งควบสองสามเก้าอี้อยู่เรื่อยเลย อำแม่นึกว่าจะอำแม่อยู่แม่อำคืนไม่เป็นไรหรอกลูกมหาสมปองเบาหวานเป็นกรรมพันธุ์เดี๋ยวแม่ยกให้ นี่แค่จบป .4 แล้วเนี่ยถ้าจบป.ตรีจะขนาดไหน นี่กะว่าจะซื้อป.บัณฑิตที่สัก 2-3 ใบ ไม่เอาเราควรจะเรียนเองดีกว่าส่วนโยมพ่ออาตมานี่ก็นี่ก็อำตัวพ่อเลยพ่อเอกคำพานครไทยสงฆ์ตอนอยู่ป.3 โยมมาอำอาตมาแรงมากสมปองแม่ของเจ้าเป็นเมียข้าแล้ว อาตมาปากสั่นพับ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 ว่าจริงว่าใช่ว่าแม่นมันบ่ถูกต้อง ทำไมแม่ต้องไปยอมเป็นเมียพ่อด้วย เด็กป.3 ไม่เข้าใจโยมไม่มีใครอธิบายให้เราฟังด้วย ขึ้นป.6 พ่อเล่นมุกเดิมซึ่งตอนนั้นเด็กชายสมปองฉลาดแล้วคุณครูให้ความรู้สอน skill สอนทักษะให้กับชีวิตเราพ่อมาเล่นมุกเดิมจ้ะสมปองแม่ของเจ้าเป็นเมียข้าแล้วฮ่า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  กลัวไม่หาเอาภาพช่วย สมปองแม่ของเจ้าเป็นเมียข้าแล้วเราฉลาดแล้วก็สวนคืนเลยไม่เป็นไรเมียของเจ้าก็เป็นแม่ข้าเช่นเดียวกัน เราสองคนรักผู้หญิงคนเดียวกัน มีความสุขโยมทุกคนทุกท่านเวลาอาตมาทำงานเหนื่อยๆก็มีความเหนื่อยบ้างนะถึงจะเป็นพระก็ตามแต่ก่อนช่วงทำงานใหม่ๆเขาถามเหนื่อยไหมคะท่านก็ตอบให้ looking good อ๋อไม่เหนื่อยหรอกจ้าเป็นพระเป็นเจ้าจะไปเหนื่อยอะไร ทุกวันนี้เหนื่อยไหมครับบอกตรงๆเหนื่อย อาตมาก็เลยทำงานเกือบทุกวันแต่กลับบ้านทุกเดือนแต่ก่อนคนหมู่บ้านอาตมาตื่นเต้นนะอุ้ยนี่ไงที่ออกจอใจพระอาจารย์สมปองอุ้ยออกทีวีก็ไม่บอกกันอุ้ยคนอื่นบอกว่าดูแล้วเราไม่ได้ดูหลังๆกลับบ้านทุกเดือนชาวบ้านเห็นโอ้มาอีกแล้ว มาทุกเดือนเลยเห็นเป็นเรื่องปกติไปทำไมคะไปเอากำลังใจจากคุณโยมพ่อโยมแม่ไปให้กำลังใจท่านด้วยทุกคนทุกท่านเวลาทำงานเหนื่อยนึกถึงภาพโยมพ่อเลยก็จนนะเนาะก็ได้ยงได้ย่ารับจ้างเขาสวนมะขามหวานไร่มะขามหวาน เดือนละ 3,000 บาทโยมทำอยู่เกือบ20 ปีไม่เคยขึ้นสักบาท แต่พ่อภูมิใจบอกสุดท้ายพ่อได้ 700,000 กว่ากี่ปีพ่อเกือบ20 ปีเคยขึ้นไหมไม่เคย แล้วพ่อทำไมทำงานขยันจังเลยเจ้านายอยู่ชุมแพขอนแก่นปัจจุบันเปลี่ยนมาอยู่กรุงเทพแล้วเปลี่ยนมือแล้วเจ้านายทำไมถึงขยันทำจังเลยเขาไม่รู้หรอกเขาอยู่ไกล เขาจะรู้ไม่รู้เราก็รู้อยู่แก่ใจลูกเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องทำได้ความคิดเลยเราจะไปบรรยายที่ไหนไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่เต็มที่นะวันนี้คนมามากมายประทับใจนานๆพระจะได้เข้ามาลงหนังสักทีนะโยมนะ เป็นโอกาสที่ดีมากอ่ะแบบนี้ก็ไปนะสมปองนะเหมือนพ่อบอกเรางั้นนะพ่อไม่ได้พูดนะทำให้เราดูจะเป็นบ้านนอกบ้านนาเป็นตรงเป็นเต็นท์เป็นอากาศร้อนๆก็ไปนะลูกอย่าเลือกงานประมาณนั้นทุกคนทุกท่านส่วนโยมแม่นี่ก็สุดยอดก็ขายของชูห่วยละจ้าอยู่บ้านนอกกำลังหลับๆเนาะเป็นเบาหวานความดันเป็นเวียนหัวจู่ๆเด็กประมาณ3 ขวบลูกสาวอบต.เรียกแม่ไงเรียกแม่อาตมาไงรู้ไหมตาล โอ้เด็ก3 ขวบเรียกแม่อาตมาตาลเลยเหรออาตมายังไม่เคยเรียกแม่ตัวเองอย่างนั้นเลยนะ แม่ก็สวนเลยซื้ออะไร ว่าไงเพื่อนซื้ออะไร ซื้อของหน่อยกี่ร้อย2 บาท2 บาทก็ต้องปลุกแม่เราขึ้นมาขายของแม่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสไปหยิบของ2 บาทให้เด็ก3 ขวบอุ้ยแม่ทำไมต้องมาเหนื่อยอย่างนี้เนี่ยเพราะเราเป็นแม่ค้าลูกยังไงเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสให้ลูกค้ายิ่งเป็นลูกค้าที่เป็นลูกอบต.ด้วยใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านเราเลยนะเนี่ย แหมเข้าใจเอาใจลูกค้านะเนี่ยทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดลูกเชื่อไหมว่าโยมแม่อาตมาพูดอาตมาเรื่องอะไรเรื่องความตายฮะใครไปไหนยังไงยังไงใครตายที่ไหนแม่อาตมาไปหมดขนาดขาแข้งเดินไม่สะดวกก็ไปถามตรงๆโยมแม่ไปงานเขาทำไมเดินก็ไม่สะดวกไม่ได้หรอกลูกเดี๋ยวถึงวันของแม่เดี๋ยวเขาไม่มาแม่อายเขา อ๋อนี่ยังห่วงหน้าตายเหรอจะไปแล้วเนี่ย เป็นห่วงมากเลยจึงมีคำถามให้โยมเดี๋ยวเราจะมอบรางวัลให้นะโยมทุกคนทุกท่านนะรางวัลใหญ่รางวัลที่1เป็นบัตรอาบน้ำที่ฟาร์มจระเข้ อันนี้มอบตลอดตั้งแต่มาเจาะใจครั้งแรกจนถึงตอนนี้ก็ยังมอบอยู่จริงๆเป็นพระสมเด็จนะไม่ใช่สมเด็จธรรมดาด้วยเขาบอกหายากมากได้มาจากอินเดียจาก2 ปีที่แล้วไปอินเดียทำบุญกับเขาเยอะเขาถวายมาบอกเป็นของหายากโยมหามาตั้งแต่2 ปีที่แล้วโยมมาจนถึงปีนี้ ยังไม่เจอเลยโยม คงไม่เจอแล้วล่ะมันเป็นของหายาก อ้าวคำถามง่ายๆเลยแล้วกันอะไรมีค่าที่สุดในตัวเราโยม3 พยางค์มีคำว่าใจอยู่ข้างหลัง อ้าวคำถามง่ายๆเลยแล้วกันอะไรมีค่าที่สุดในตัวเราโยม3 พยางค์มีคำว่าใจอยู่ข้างหลัง ขอบคุณในทุกคำตอบที่ถาโถมเข้ามา เข้าใจคำว่าลูกกำพร้าแล้วล่ะ ขนาดพ่อแม่ยังอยู่นะเนี่ย ลมหายใจโยมนั่งอยู่หล่อๆสวยๆนี่หัวเราะผิดจังหวะยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เขาไม่เอาแล้วโยมเขาเอาไปฝังเอาไปเผาเลยนะพูดถึงความตายความตายน่ากลัวไหมโยม อยู่ที่ไหนก็น่ากลัวโยมยกเว้นไปสุโขทัยแนะนำให้แวะโยมโยมจะไม่กลัวความตาย หายใจไม่ออกบอกตาแดง ตาแดงเป็นชื่อเจ้าของร้านขายโลงศพ ตาแดงเป็นชื่อเจ้าของร้านขายโลงศพโยม คิดเหมือนอาตมาไหมตอนแรกนึกว่าจบหมอขายถังออกซิเจนว่าแมนไม่ใช่หายใจไม่ออกก็คือตายให้โทรไปบอกตาแดง แล้วแกจะส่งลูกน้องมารับเอาถ้าเกิดผมไม่มีโทรศัพท์ทำไงล่ะครับไม่เป็นไรเรามีโปรโมชั่นให้หายใจไม่ออกบอกตาแดง วันนี้ซื้อหีบศพ1ใบแถมฟรีมือถือ1เครื่อง คิดได้ยังไง เอาสมองส่วนไหนคิด ซีกซ้ายวิชาการหรือซีกขวาศิลปะ cerebrum cerebellum ส่วนไหน แถมรุ่นเก่าๆใช่ไหมรุ่นล่าครับรุ่นล่าโทรศัพท์รุ่นล่าทำไมกล้าแถมเป็นของศพที่แล้ว เลือดยังเปื้อนหน้าจออยู่เลยโยมวางอยู่เฉยๆโทรออกเองได้ประมาณต่อติดตาย เยาเล่นแถมจริง900กว่าบาทไม่ถึง1,000 บาทอาตมาเป็นพระที่สำรวมโยมอาจจะดูไม่ออก ก็พยายามที่สุดแล้ว เปิดกระจกรถตู้เอากล้องดิจิมอนถ่ายมาสอนโยม ดิจิตอลไม่น่ารักดิจิมอนน่ารักกว่าไม่เชื่อดูปากกล้องดิจิมอน เอากล้องดิจิมอนถ่ายมาสอนโยมเห็นโปรโมชั่นอดใจไม่ไหวตัดสินใจลงไปมีส่วนร่วม ชอบคนมีความคิดสร้างสรรค์ ความรู้อาจเรียนทันกันหมดอะไรเรียนรู้ไม่ทันกัน จินตนาการมีพลังกว่าความรู้ สุดท้ายอาตมาอยากจะฝากจริงๆระดับบ้านเมืองเลยนะคงไม่เฉพาะสังคมของเราคงจะเป็นระดับประเทศเลยแล้วกันเอาแบบใหญ่ๆเลยแล้วกัน อะไรจะเกิดขึ้นถ้าจุดๆๆเป็นคำถามที่มหาวิทยาลัยพิกซ่าของสตีฟ จ็อบส์ถามนักศึกษาตลอดเขาบอกถ้าทางโลกเป็นคำถามที่เซ็กซี่ยั่วยวนชวนให้คิดอะไรจะเกิดขึ้นถ้าจุดๆๆอ่านหนังสือพิมพ์โยมเอ้ยเขาบอกสสผู้ทรงเกียรติของไทยประชุมรัฐสภากันโอ้ด่ากันว่าหมาบ้าเต็มไปหมดปิดเลยอาตมาไม่ชอบอะไรเครียดๆก็เลยนั่งกลับมาดูย้อนหลังโอ้สนุกมากเลยทีเดียว เขาก็ว่ากันอย่างนี้จริงโยมอะไรจะเกิดขึ้นถ้าสสผู้ทรงเกียรติของไทยพูดคำเพราะๆที่วัยรุ่นชอบพูดกันคือคำว่า น่ารักอ่ะ โยมลองนึกภาพดูนะท่านประธานที่เคารพครับ ยกมือเหนือศีรษะผมมีสิทธิ์พูดครับ ผมผู้นำฝ่ายค้านอยากจะบอกฝ่ายรัฐบาลว่า น่ารักอ่ะ บรรยากาศมันจะประมาณนี้เลยนะโยมท่านประธานครับคุณจะประท้วงอะไรผมไม่ได้ประท้วงครับผมอยากจะบอก <laughs> ผู้นำรัฐบาลเช่นกันว่า น่ารักอ่ะ บรรยากาศโยมต้องซื้อ 1,800 แน่เลยเนี่ย2 ใบ โยมขำเอากำไรมากเลยทีเดียว บรรยากาศบ้านเมืองเราจะน่ารักมากทุกคนทุกท่านเอาละจ้ะแน่นอนจ้ะชีวิตเราต้องมีอุปสรรคมากมายไม่ว่าใครต่อใครก็แล้วกันไม่ว่าจะระดับครอบครัวส่วนตัวของเราครอบครัวเราครอบครัวใหญ่ประเทศไทยของเราแน่นอนอุปสรรคที่เกิดขึ้นเราต้องฝ่าฟัน ผ่านพ้นไปให้ได้อยากจะมีความสุขในชีวิตพระอาจารย์วิเคราะห์ให้ถูกความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าเราไม่มีปัญหาความสุขอยู่ที่ว่าเรามีปัญหาแต่เราจัดการกับปัญหานั้นๆได้นั่นเรียกว่าความสุข หากโยมเหนื่อยโยมท้อฟังพระอาจารย์ก็เพลินดีค่ะมีความสุขแต่พอออกไปเจอชีวิตจริงชีวิตหนูดราม่ายิ่งกว่าเลยาอีกนะคะ หากโยมเหนื่อยโยมท้อฝากเอาไว้4คำโยมวันนี้คุณอย่าทำนมหกหรือยัง เขียนเรียงลงมาเป็นแนวตั้งอย่าทำนมหกอย่าท้อเมื่อพลาดพลั้งทำความหวังขึ้นมาใหม่นมนานสักปานใดหกล้มไปเพียงชั่วคราว วัน วันนี้คุณอย่าทำนมหกหรือยังให้เขาเสิร์ฟลูกสองเสร็จก่อนโยมค่อยตบมืออีกครั้ง เขาจะเสียจังหวะในการตบได้ <laughs> อะไรนะยาวไปพระอาจารย์โอ้จำไม่ได้หรอกค่ะอย่าท้อแท้โอ้ยาวๆไปสั้นๆกว่านั้นก็ได้ม้าเร็วยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อน สงสัยจะสั้นไป เจริญพร
สาธุครับ
สาธุ
นะฮะก็นี่คือ moment แรกของเรานะครับพระมหาสมปองตาลบุตโตปรบมือกันเกลียวกราว
ผม น้ำหูน้ำตาไหลเลยนะฮะเนี่ยซึ้ง
เรียกว่าออกทุกแบบว่าทั้งหูทั้งตาทุกรูที่มันมีน้ำให้ออกผมออกหมดเลยฮะก็เมื่อกี้นี้ต้องถามลุงสิงห์ว่าภายใต้เสียงหัวเราะแล้วเราได้อะไรไหมฮะ
มีหลักธรรมเยอะแยะมากมายครับผมแต่ผมไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่พี่เคนโดได้อะไรบ้างครับจากการฟังพระอาจารย์เมื่อกี้
ครับ เมื่อกี้นี้เหรอฮะหัวเราะเยอะมาก ผมมีอยู่ในใจว่าผมได้แต่ผมไม่รู้ว่าคนแถวนี้เขาได้อะไรบ้างหรือเปล่า
ครับ เราหาเหยื่อเราดีกว่านะฮะ
เพราะว่า เวลาที่เอาไมค์มาจ่อคนที่มาดูทอล์กโชว์อะไรเงี้ยพี่ได้อะไรอย่ามายุ่งกับกูนะ
งั้นเราก็จะทำเช่นนั้นนะครับเอาละครับเจอแล้วนะฮะ
ใช่ครับพี่ครับได้อะไรบ้างครับเมื่อกี้
ได้อะไรครับ ได้คิดนะครับผม
ได้คิดแสดงว่าก่อนหน้านี้ไม่คิดครับ พี่ฮะได้อะไรฮะ
ได้ความสนุกนะครับ
ความสนุกก่อนหน้านั้นชีวิตไม่เคยสนุกเลยครับ
ไม่เคยสนุกเลยนะครับ
ฮะพี่ฮะได้อะไรฮะ
เอาอีกรอบหนึ่ง
ก่อนหน้านั้นชีวิตดราม่ายิ่งกว่าเลยาไม่เคยฮามาก่อน
ได้ฮะ คนหนึ่งได้คิดคนหนึ่งได้สนุกคนหนึ่งได้หา
แล้วพี่ได้อะไรฮะ
ได้ความรู้รู้สึกว่าพระอาจารย์เนี่ยเป็นพระแต่ก็ยัง สามารถที่จะทำให้ ประชาชนคนธรรมดาของเราทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะมีความสุขกับธรรมะของท่านได้
คือผมแยกเป็น2อันได้ความสุขแต่ก่อนไม่สุขได้รู้ว่าท่านเป็นพระแล้วก็จุดเมื่อก่อนหน้านั้นไม่รู้นะ
ก็เลิกไปจิกเขาเถอะไม่ใช่ธุระเราเลยแต่ยังไงก็ตาม
ไม่ล้อเล่นนี่คือโมเมนต์แรกที่ทำให้คนมีความสุขและภายใต้ความสุขคือคติธรรมที่พระมหาสมปองได้บอกพวกเรา
ใช่ ปกติน่าสนใจว่าเราฟังเทศฟังธรรมมักจะต้องซีเรียสนะฮะมักจะต้องสำรวม
ครับ ฮะ ครับ
มารอบนี้ฟังกันอย่างสนุกสนานก็ได้อีกอรรถรสหนึ่ง
คือวันนี้อยากให้ทุกๆท่านนะครับได้มีความสุขแล้วก็ได้มีพลังใจที่เข้มแข็งต่อไปโมเมนต์แรกผ่านไปแล้ว
โอเค ครับผม ครับ ตอนนี้ moment ที่2แขกคนที่ 2รออยู่บนเวทีกับพี่ดูแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเป็นใครครับผม
ครับ ครับ ปรบมือต้อนรับพี่ดูด้านบนเวทีครับ
ครับ
ท่านผู้มีเกียรติครับผมชอบคำถามของน้องโดกับน้องสิงห์เมื่อกี้มากว่า ทุกครั้งที่เราใช้เวลาใช้พลังงานหายใจเพื่อรับฟังอะไรบางอย่าง รับรู้อะไรบางอย่างเนี่ย มันจะมีการวัดผลว่าแล้วเราได้อะไร เมื่อกี้ผมพยายามคิดพอมันถามแล้วผมก็แล้วถ้ายื่นไมค์มาทางเราแล้วเราทำยังไงดี ก็ได้คำตอบอันนึงไม่รู้ท่านผู้มีเกียรติจะเห็นด้วยหรือเปล่านะครับผมมีความรู้สึกว่าผมค้นพบว่าบุพการีหรือพ่อแม่เนี่ยไม่ได้ให้แค่ชีวิต แต่ส่งผ่านแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ให้กับเราตลอดเวลา อยู่ที่ว่าเราผู้เป็นบุตรนั้นรับรู้ได้หรือไม่ คิดทันหรือไม่ และรับสิ่งเหล่านั้นได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าในตอนนี้ของท่านผู้ชม ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ท่านจะเป็นพ่อแม่หรือท่านจะเป็นลูก ท่านกำลังรับหรือส่งแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ตลอดเวลาทุกครั้งที่ท่านอยู่กับครอบครัวครับ เห็นด้วยไหมครับ เงียบ แขกรับเชิญท่านที่หนึ่งผ่านพ้นไปมาถึงแขกรับเชิญท่านที่สองก่อนจะถึงท่านนี้ผมมีคำถามถามท่านผู้มีเกียรติครับ ตอนเด็กๆเคยฝันไหมครับว่าเราอยากจะเป็นอะไร เคยไหมครับ มีตัวอย่างไหมครับ น้องผู้หญิง ชี้ใครก็ได้ทำไมต้องชี้ชัด หนูอยากเป็นอะไรคะ เคยฝันไหมอยากเป็นอะไรอ้าวเคนโดช่วยพี่หน่อยอยากเป็นอะไรคะเดี๋ยวหนูอายุเท่าไหร่คะ
15
15 15ฝันอยากเป็นอะไรคะ
เป็น
หันไปมองแม่ว่าเฮ้ยแม่หนูฝัน
แม่อยากให้หนูเป็นอะไรคะหนูจะเป็นค่ะ
อ่ะหนูฝันอยากเป็นอะไรคะ
เป็นนักร้องค่ะ
นักร้อง คิดว่าได้เป็นไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ได้คิดว่าไม่ได้เพราะ
ไม่รู้
ดัดฟันเดี๋ยวก็เอาออก หน้าตาขี้เหร่
โอ้ย
ก็ยังโอเค มืดๆก็ดูดีนะเนาะ ทำไมคิดว่าไม่ได้เป็น
ไม่มีพรสวรรค์มั้ง
ไม่มีพรสวรรค์ เชื่อว่าทุกความฝันของท่านจะมีสิ่งหนึ่งตามมาเสมอก็คือฉันเป็นไม่ได้หรอกแขกรับเชิญของเราจะแสดงให้ท่านเห็นว่า ไม่มีขอบเขตของความฝันจะฝันเป็นอะไรก็ได้นักบินอวกาศก็ได้ท่านก็เป็นได้ ไม่มีข้อแม้ไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้นสิ่งใดที่ท่านฝันท่านจะได้เป็นแน่นอนแขกรับเชิญของเราเดินทางมาจากสหรัฐอเมริกา จึงจำเป็นจะต้องพูดภาษาอังกฤษ เพราะถ้าพูดไทยได้เราจะถือว่าเป็นฝรั่งดองที่ปลอมตัวมา ผมเชื่อว่าท่านผู้มีเกียรติส่วนใหญ่ที่อยู่ในห้องนี้ ใช้ภาษาอังกฤษได้ดีแต่บังเอิญมีคนส่วนน้อยบางส่วน คือผม ฟังแล้วอาจจะไม่ชัดเจนอาจจะรู้บ้างบางคำไม่รู้บ้างบางคำแต่ผมจะแนบเนียนกับพวกท่านมากเพราะว่าอะไรที่เขาตลกผมก็จะ <laughs> ตามไปด้วย <laughs> อะไรที่เขาทำตาโตส่งเสียงดังผมก็จะว้าวโอ้ว้าว really โอ้เขาก็เลยนึกว่าผมฟังรู้เรื่อง อันนี้เป็นเทคนิคนะครับใครที่ฟังไม่รู้เรื่องให้ทำตามไปแบบนี้ด้วย เขาจะได้สบายใจว่าพวกเราฟังรู้เรื่องหมด นะครับใครเป็นชนส่วนน้อยแบบผมทำแบบผมนะครับ สำหรับชนส่วนน้อยแบบผมที่ฟังอาจจะรู้เรื่องไม่ละเอียดเท่าที่ควรจะได้จะมีการแปลด้วยตัวหนังสือที่พิมพ์ขึ้นมาโดยเราได้รับเกียรติจากคุณวารินสัจเดลหวังว่าความตั้งใจของเราจะทำให้ท่านได้รับอรรถรสที่ดีผมหวังว่าหลังจากที่ท่านฟังสุดยอดนักสร้างแรงบันดาลใจที่